ก็อตจิชวนใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัด ตอนรถกระบะบรรทุกของอย่างไรให้ประหยัดน้ำมัน ควรจัดวางสิ่งของลงกระบะให้สมดุลคือ ควรวางของให้อยู่กึ่งกลางรถ หรือให้น้ำหนักบรรทุกสมดุลกัน ไม่ควรวางให้น้ำหนักลงด้านใดด้านหนึ่ง อยู่ที่ท้ายกระบะมากจนเกินไป เพราะนอกจากจะทำให้หน้าเชิดลำบากในการควบคุมแล้ว ยังทำให้การขับขี่ไม่ปลอดภัยอีกด้วย นอกจากนี้ควรขับด้วยความเร็วคงที่ การขับรถระยะทางไกลให้วิ่งชิดเลนซ้าย ใช้ความเร็วสม่ำเสมอประมาณ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะช่วยประหยัดน้ำมันได้มากถึง 15-20% เพราะหากบรรทุกหนักแล้วยังขับเร็ว รถจะยิ่งกินน้ำมันมากขึ้นไปอีกทวีคูณเลยทีเดียว เพียงเท่านี้เพื่อนๆ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการใช้พลังงานอย่างคุ้มค่าและประหยัดแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ